ช่วยกระเจว พายมาแล้วเลย มานั่งนี่ค้างอยู่เนี่ย โอ้โห โคตรเหนื่อยเลย ไม่เหรอ อยู่กับพ่อบ้านครับ สมัยก่อนมีรถที่ไหนมันจะเรือ ตอนผมหนุ่มๆ มันแจวสองข้างเลย
น้ำกว้านนี่ พ.ศ. 2482
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่อะ
<laughs> ยังไม่เกิด
ก
ว้านพะเยา อันนี้เรากำลังจะไป
น้ำนี่ไม่สะอาด
วัดซึ่งอยู่กลางกว้าน ซึ่งเกิดมาประมาณ 500 ปีแล้วนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงวัดด้วยความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเสื้อชูชีพเราก็ไม่ได้ใส่กันสักคน น้องแบมนั่งหลังเรือก็บอกว่า โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว ฉันจะรอดไหมเนี่ย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กว้านพะเยา ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รอบๆ กว้านก็วันนี้แดดไม่แรง ก็ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ แล้วก็มีลมเยอะ บรรยากาศดีค่ะ นี่พี่ก็จะพาไปดูรอบๆนะคะ ตรงนี้เป็นวัดที่อยู่กลางกว้าน กว้านพะเยาเนี่ยจะมีประมาณ 10,000 ไร่ อันนี้คือลุงคนที่แจวเรือเขาบอกนะคะ ก็วัดตรงนี้ก็คือเขาอาจจะเป็นวัดที่โบราณที่อยู่มานานหลายหลายร้อยปี แล้วก็อาจจะเกิดมีแผ่นดินยุบเนี่ยค่ะ แล้วก็เหลือแต่วัดไว้ ก็ตอนนี้ก็คือมีบุคคลมาสักการะบูชาเยอะแยะค่ะ นี่นะคะ นี่ก็น้องแบมนะคะ ไกด์นำเที่ยวของเราวันนี้ค่ะ น้องแบม สวัสดีหน่อยค่ะ
ดีค่ะ
เอา
พะเยานะคะ
ตอนนี้กำลังบวชต้นไม้อยู่ค่ะ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ที่วัดเนี่ยค่ะ เผื่อว่าเกิดมาชาติหน้าจะได้มาเป็นคนสวยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยชาติหน้าสวยแน่ๆเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้น้องแบมก็กินไอติมมะพร้าวอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ น้องแบม เป็นไงมั่ง
อร่อยมากๆเลยค่ะ